สวัสดีค่ะพี่ๆ วันนี้นะคะ QC ค่ะ แจ้งมาว่าถังน้ำมันเนี่ยมีน้ำมันอยู่ข้างในค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเช็คกันค่ะว่าจะเหลืออยู่เท่าไหร่ ไปดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่บนถังน้ำมันแล้วจ้า
นี่ไงมันมีตัวล็อกอยู่
นี่ค่ะเช็คแล้วว่า
ก่อนเดี๋ยวมันลบ
ในถังเนี่ย
ดันกลับมาทางนี้
มันจะมีไหม แต่ในถังนี้ไม่มีนะคะ
ดันออกนู้นหมดแล้ว
เดี๋ยวเราไล่เช็คไป ว่าจะมีไหมเหลืออีกหลายถังเลย นี่ค่ะ เราไปเช็คในถังนี้มาแล้วนะคะ ถังนี้ค่ะ ก็คือไม่มีนะคะด้านบน แต่ว่ามันจะอยู่ในท่อตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะเยอะไหม
ลมมาไหม
นี่ค่ะ น้ำมันดีเซล ไป แล้วก็งัดตัวนั้นขึ้น นี่ไง
โอ้ทางนี้เยอะ
นี่นะคะ มีอยู่ทุกท่อเลยเห็นไหม นี่ เขียวนี่น้ำมันดีเซลนะคะ เยอะมาก นี่นะคะ QC บอกว่าให้กดอันนี้ นี่ แล้วก็เปิดวาล์วข้างบนนะคะ บนถัง แล้วเราก็จะเปิดไอ้พวกนี้ได้ นี่ QC เราจะกำลังทำการปิดแล้วนะคะ เพราะเราเปิดแล้วเรียบร้อย เอาน้ำมันออกมาแล้วเรียบร้อย ได้ค่อนข้างเยอะนะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จในภารกิจนี้ นี่จ้า ได้อยู่ครึ่งถังนะคะ เหนื่อยไหมคะน้องโอ๊ต
เนี่ยครับ
เหนื่อยครับ โอ้ตายแล้วลูก เข้าร่มเข้าร่มไป ขอบคุณนะคะ ทีม QC เก่งมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ครับ